English AfterNoonz เวลาอยากถามว่าเป็นยังไงบ้างยุ่งอยู่ไหมช่วงนี้แทนที่จะแค่ how are you how are you doing ลองเอาคำนี้ไปใช้ up to much up to much มันก็มาจาก up to something หรือ what are you up to what are you up to มันก็จะเหมือนกับว่าอยู่ทำอะไรอยู่ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะพูดถึงที่ผ่านมานะคะ ลองเป็น been up to much been up to much ที่มาจาก have you been up to much ถ้าพูดเร็วๆก็จะกลายเป็น have you been up to much จนเหลือแค่ been up to much แค่นั้นละค่ะ ก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะยุ่งอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยุ่งมากส่วนมากก็แบบ yeah nothing much you ไม่มีอะไรมากอะแล้ว you อะเป็นไงบ้างหรือแบบ what about you what about you หรือจะแค่ you เฉยๆก็ได้นะคะ หรือถ้าถามถึงปัจจุบันแบบณเวลานี้ก็ได้ hey up to much ทำอะไรอยู่หรอ what are you up to หรือจะใช้กับอนาคตก็ได้นะคะ เช่นแบบ yeah getting up to much this weekend getting up to much this weekend อู getting up to much tomorrow คือหมายถึงว่า you อะยุ่งไหมพรุ่งนี้หรือเสาร์อาทิตย์นี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เอาไปใช้ได้ อย่าลืมนะคะ ถ้าเผื่อ how are you how are you doing ลองเปลี่ยนเป็น up to much or what are you up to what are you up to today what are you up to tonight what are you up to tomorrow this weekend or whatever and hope you enjoy it anyway what are you up to today คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ
ทำอะไรอยู่หรอ
ยิ้มหน่อยยิ้ม อ๋อ